วิธีคิดคอนเทนต์แบบไม่มีวันตันตลอดชีวิต คิดแบบนี้ค่ะ มันคือการที่คุณจะต้องคิดคอนเทนต์จากปัญหาของลูกค้าค่ะ วันนี้คุณมีกลุ่มเป้าหมาย มีกลุ่มคนที่อยากจะได้มาเป็นลูกค้า คุณก็นั่งคิดจากมุมเขาว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง เขาอยากจะรู้อะไร ต้องการให้คุณช่วยเขาเรื่องอะไร คุณนั่ง list ปัญหาออกมาเลย แล้วปัญหาของคนคือเยอะมาก แล้วมีเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ แล้วแบบนี้คุณจะตันคอนเทนต์ได้ยังไง อย่างเช่นหมิงสอนคนที่เป็นมือใหม่เข้ามาทำออนไลน์ แล้วก็อยากจะโตไวแบบก้าวกระโดดเลย แล้วปัญหาของคนที่เข้ามาทำออนไลน์ แล้วอยากโตไวมีอะไรบ้าง จะต้องทำยังไงให้โตไว จะต้องทำเพจยังไง เพจพรีเมียมทำยังไง วิธีทำภาพทำยังไง ทำภาพใช้แอปอะไร ตัดต่อใช้แอปอะไร แล้วตัดต่อตัดยังไง แล้วคอนเทนต์คิดยังไง แล้วแบ่งเวลายังไง แล้วต้องฝึกทักษะอะไรก่อนที่สำคัญ เนี่ยแป๊บเดียวหมิงคิดได้เป็น 10 คอนเทนต์แล้วทุกคน สิ่งสำคัญเวลาคิดคอนเทนต์ก็คือคุณต้องมองในมุมลูกค้าค่ะ อย่าคิดแต่ว่าวันนี้ฉันอยากจะบอกอะไร แต่ให้มองว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรแล้วคุณช่วยอะไรเขาได้ แบบนี้คุณจะคิดคอนเทนต์ได้แบบไม่มีวันตันเลยค่ะ